กราบสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อย เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องภูผา และ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม มื้อนี้ภูผาสิออกมาเว้าเรื่อง เกี่ยวกับศิลปินนะครับที่ที่ อ่าลงจากสาวน้อยนะครับเนาะ <coughs> หลายต่อหลายที่ลงจากสาวน้อยนะครับ แต่ศิลปินที่เราชื่นชอบ ที่เราติดตาม ยังอยู่ นี่ ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ หลายคนยังอยู่ แต่ว่าหนึ่งในตองอูที่เราติดตามตลอดเวลาก็คือบักหลาน้อย มานะเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ มื้อนี้เมื่อวานก็กินเลี้ยงกันหลังจากปิดฤดูกาลทั้งสองวงนะครับเนาะ ทั้งสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสอง เราก็สิย้อนหลังไป สาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยสองก็ปิดก่อนไปแล้วหน้านั้นนะครับ ขึ้นขึ้นก่อนก็มีการกินเลี้ยงกินหยังกันนะครับ ให้รางวัลสำหรับผู้ที่อ่าผลงานดีเด่นของบอสโจนะครับเนาะ บอสโจนี่เพิ่นเป็นผู้ให้อีหลีสร้าง ผู้ใดมาก็สงสารหรือโตน <laughs> ผู้ใดมาก็สงสารก็หรือโตน เวลามาก็อยากมาแรงนี่ เวลามาก็อยากมาแรงเวลาลงก็ไปอัดลาด <laughs> จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง เพราะว่าชีวิตของศิลปินมันก็บ่แน่นอนจั่งซี้ล่ะนะครับเนาะ แต่ลงให้ถูก ลงให้ถูกวิธีนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ช่างที่ลงไปเจ็ดแปดคนที่แล้ว บ่แม่นปัญหาของบอสโจ <laughs> บ่ใช่ปัญหาของบอสโจนะครับนะ บอสโจมีหน้าที่สร้างสรรค์บุคลากรใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ บ่เกินอีกสิบมื้อเดี๋ยวสิออดิชั่นล่ะ ผมว่าคอยเบิ่งโลด มื้อนี้พูดแล่นไปทั่วทีปโรงเรียนแหน่อิหยังแหน่น่ะ โอ้ ตำรวจแหน่ ทีมงานของค่ายอ้อนะครับเนาะ ไปนำเสนอตลอดเวลาที่บอสโจเพิ่นว่าง เพิ่นสิได้นอนถึงสี่ชั่วโมงบ่ เราก็บ่รู้นะครับ ส่วนที่ศิลปินที่ลงไปแล้ว ผู้ใดสิไปขึ้นฮ้านเวทีใหม่ก็ตามสะดวกสบายนะครับเนาะ ลงให้ถูก ลงให้ถูกวิธี ลงให้จบฤดูกาลแล้วลง อย่าไปโตนฮ้าน บางคนก็ลงแล้วก็ไปวงใหม่ เราบ่ว่านะครับ บอสโจบ่ได้ว่า แต่ขอให้ไปลามาไหว้ ไปให้ถูกวิธี ไปให้เขาคิดถึง อย่าไปให้เขาเหมือน โอ้ สิไปไสก็ไปโลด อิหยังประมาณนี้ นั่นล่ะครับ หนึ่งในนั้นก็อ้าย อ้ายคำมอด ขออนุญาต ขออนุญาตเอ่ยนาม อ้ายคำมอดก็ได้ยินข่าวว่าลงคือกันเดะ ลงคือกันนะครับเนาะ ชีวิตของตลก ชีวิตของ อ่า วิถีของศิลปินมันก็สิเป็นแบบนี้ บางทีก็อาจสิเงินทอง ค่าใช้จ่าย การเดินทางอิหยังแหน่ มันก็ลำบากนะครับเนาะ ระดับรุ่นใหญ่เพิ่นก็อาจสิใช้รถ ใช้รถเอง ขับรถเองไปไหนมาไหนมันจะสะดวก ประมาณนี้ครับ ก็อาจสิเปลืองค่าน้ำมันแหน่ ค่ากินค่าอยู่ บ่ได้ไปคือรถบัสเดะ แดนเซอร์มากมายทุกๆท่านทุกๆคนเข้าไปกับรถบัสนะครับเนาะ มีรถบัสให้ตลอดเวลา บ่ว่าผู้ใดก็นั่งได้สำหรับทีมงานของสาวน้อยรถบัสเป็นหกเจ็ดคันนะครับเนาะ เฉพาะรถบัสกี่คันน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่คัน เฉพาะรถบัสก็สี่คันแล้ว รถตู้รถขนของอีกเยอะแยะนะครับ แต่พ่อแหลมเพิ่นก็ไปเด้พ่อแหลมเพิ่นก็ไปรถส่วนตัวเพราะว่ารถกับข้าวเพิ่นเพิ่นก็ไปนะครับเนาะ นั่นแหละครับ มีค่าใช้จ่ายเงินจากเอ่อค่าเติมน้ำมันแหน่เพราะว่าเพิ่นเป็นรถ รถอ่ารถร่วม นั่นแหละครับ มันก็เป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับเนาะแต่ละคนแต่ละบุคคลก็บ่ได้ว่ากัน แต่เราก็ต้องนึกถึงนะ นึกถึงวันเวลาที่เรามา นึกถึงวันที่เราไม่มีจะกิน นึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้เราอยากเป็น เราอยากอยู่เราอยากทำให้ได้ พอเริ่มเติบโตแล้วก็โบยบิน เป็นวิถีของ เป็นวิถีของศิลปินนะครับ ส่วนมากก็แล้วแต่ชีวิตของเพิ่นสิโบยบินนะครับเนาะ ส่วนมานะชัยเฮาก็โบยบินพี่น้อง บินไปสู่อีกอันดับหนึ่งนะ <laughs> บินไปสู่อีกวงหนึ่งซึ่งเป็นการนำเสนอของบอสโจยมนินทร์ให้ไปวงสองนะครับ คนก็ฮู้กันหลายแล้วล่ะเขาให้ไปวงสองก็ฮู้หลายอยู่ แต่ว่าเฮาสินำเสนอในรูปแบบที่ว่ามานะเป็นคนกตัญญู มานะเป็นคนกตัญญูรู้คนไม่ไปไหนนะครับเนาะ <coughs> บ้านสาวน้อยอยู่แบบมีความสุขแล้วบ่จำเป็นที่สิต้องทิ้งจุดนี้ไป มานะชัย มานะชัยเป็นคนดี เป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ มีองค์คือกันนะครับ <coughs> มีองค์คือกัน ให้รักษาความดีความดีงามของตัวเองไว้ ให้รักษาคนอุปถัมภ์คนคุ้มชูอุ้มชูไว้ ให้คิดเบิ่งมื้อที่เรากำเงินร้อยมื้อแรก นี่น้องสิเป็นแบบนี้ น้องสิเป็นคนที่มีวิจารณญาณการคิดการอ่านกว้างไกลมาก มานะชัยเพชรบ้านแพง เป็นเด็กที่มีคุณค่าทางทางจิตใจกับพ่อพ่อแม่แม่กับครอบครัวอย่างมหาศาลนะครับเนาะ เด็กน้อยคนนี้เด็กแค่สิบแปด สิบเก้าปี นี่แหละครับ ภูผาถึงติดตามน้องมาตลอดเวลาบ่แม่นว่าบ่ติดตามเด้ภูผาติดตามตลอด วันที่สิบเอ็ดสิถึงนี้ภูผากะสิสมัครอ่า YouTube เพื่อที่สิสร้างรายได้ <laughs> สร้างรายได้ต่อ เพราะว่าตอนนี้ณเว้าตอนนี้บ่ได้บ่ได้มีรายได้ดอกนะครับเนาะ โดนลิขสิทธิ์ โดนกักขังไปสามเดือน จื่อบ่ <laughs> จั่งใดก็ฝากพ่อๆแม่ๆฝากพ่อๆแม่ๆติดตามภูผา เข้ามาชมมากดไลก์กด Subscribe ให้ กดคอมเมนต์หลายๆ พอได้มีเงินส่งค่ารถค่างวดรถแหน่เด้อ <laughs> ติดลบตลอดซุมื้อรถซุเดือนเนาะนั่นแหละพี่น้องจั่งใดก็สร้างเราก็สู้ไปนำกันพ่อๆแม่ๆเพิ่นก็ให้กำลังใจตลอดเวลานั่นล่ะว่า ตลอดเวลาบ่เคยว่าสิบ่บ่อันนี้จั่งใดก็เพิ่นก็ยังให้กำลังใจกันคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์ให้หลายๆเพื่ออนาคตมื้อข้างหน้าอีกสิบมื้อนะครับภูผาก็สิได้สร้างรายได้ต่อไป สู้คือเก่านะครับเนาะเฮ็ดคลิปการ์ตูนนำเฮ็ดคลิปการ์ตูนเป็นของมานะชัยเพชรบ้านแพงหรือมานะชัยลำเพลินโชว์เฮ็ดคลิปการ์ตูนบ่แม่นเฮ็ดคลิปล้อเลียนเดะเฮ็ดแบบอ่ามีแอนิเมชันที่ที่ดูแล้วน่ารักน่ารักนะ เอฟ ซี บางคนเอ้าคือบ่ใส่คิ้วเอ๊ะคือคือบ่ใส่ไฝเพิ่นน่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> ลืมใส่ไฝ
มานะเพชรบ้านแพงวันนี้เราจะไปที่โดมสาวน้อ
ภูผากำลังหัดเฮ็ดเนาะเพราะเอ ไอมันต้องมีรายจ่ายอีกมากมายเลยหลายอย่าง
ย มีดนตรีมีการเลี้ยงปิดฤดูกาลนะครับผม
ค่อยๆทำ ค่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับเนาะคลิปของน้อง
เราจะไปขอบคุณพ่อโจกับแม่นุช
มานะคลิปการ์ตูนของน้องมานะนำโดยการทำของภูผาเองนะครับเนาะบ่ได้ไปจ้างผู้ใดบ่ได้ไปให้ผู้ใด
ขอบคุณพ่อโจมากๆเลย น้องฮักแพงก็มาด้วยนะมาด้วยกันมาเลย
มาช่วยนี่คิดเองสมองน้อยๆคิดเองตลอดเวลาจั่งใดก็ช่างผู้ใดที่ลงไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขให้เจริญข้างหน้าบ่เคยว่าที่สิลบหลู่ผู้ใดนะครับเนาะจั่งใดก็ช่างขอให้สู้ๆกันไปลงแล้วก็ให้ให้มีแต่ความสุขให้เจริญให้มีชื่อเสียงส่วนเราก็สิติดตามดูแลหรือว่าอ่าคอยเป็นกระบอกเสียงให้มานะเพชรบ้านแพงตลอดไปขอให้พ่อๆแม่ๆมีแต่ความสุขความเจริญครับผมความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่รวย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 ตลอดไปสวัสดีครับ